รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 และผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
ร่วมกับ บริษัท S&C Emporium จำกัด
ยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
โดยชิมไปบ่นไป
อาจจะมีหลายช่องก็ตาม
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตี 4:40 ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรม การอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
แต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์
สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับ ในรายการยกโขยงยกขยี้ตี 4:45แน่นอนครับ อยู่กับผมนะครับ ผมก็จะแนะนำความอร่อยนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูเด็ดจากร้านไหน หรือว่าผมจะไปเดินตลาดที่ไหน และก็เชฟของผมเนี่ยจะรังสรรค์เมนูอะไร ติดตามชมกันให้ดีนะครับ และช่วงแรกนี้ยกโขยงติดดาว จะเป็นเมนูเด็ดจากร้านไหน ไปชมกันเลยครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทย
แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟปิยฉัตรปิยวัชราวิจิตรค่ะ เป็นเจ้าของร้าน KOONGTUNG เจ้าแรกในเมืองไทยค่ะ ค่ะ ร้าน KOONGTUNG เรานะคะ ก็เปิดสาขาแรกที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ ตั้งแต่ปี 2015 ค่ะ ปัจจุบันก็เปิดมาประมาณ 5 ปีแล้วนะคะ ก็เป็นร้านอาหารสไตล์อเมริกันซีฟู้ดค่ะ ที่เรานำสไตล์ใหม่ๆนะคะ เข้ามาให้คนไทยได้ลองทานกันค่ะ จะเป็นการเสิร์ฟวัตถุดิบคู่กับซอสสูตรเฉพาะนะคะ ที่เรานำเข้าเครื่องเทศมาจากอเมริกามากกว่า 15 ชนิดเลยค่ะ สำหรับความพิเศษของร้าน KOONGTUNG นะคะ ที่เราทำให้เราไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเรานะคะใช้วัตถุดิบคัดนะคะไซส์พิเศษส่งสดวันต่อวันนะคะ แล้วตัวสูตรสำคัญของเราก็จะเป็นเรื่องของซอส signature ของที่ร้านค่ะ ชื่อ Bang Bang Sauce นะคะ เป็นซอสที่นำเข้าเครื่องเทศจากอเมริกานะคะ มาคลุกเคล้าแล้วก็ปรับเปลี่ยนรสชาติให้เหมาะกับคนไทยค่ะ ตัวนี้ค่ะจะไม่มีส่วนผสมของพริกเผาหรือเครื่องเทศอื่นๆเลยค่ะ เป็นสูตรลับเฉพาะของที่ร้านค่ะ สำหรับกุ้งถังนะคะ เราก็มีให้เลือกหลายขนาดนะคะ มีตั้งแต่ 199 บาทถึง 599 บาทค่ะ จะสั่งเป็นกุ้งล้วนอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าชอบหลายๆวัตถุดิบนะคะ ก็จะเป็นชุดรวมซีฟู้ดค่ะ มี 4 5 6 วัตถุดิบสามารถเลือกได้ค่ะ ในเซ็ตก็จะประกอบด้วยกุ้งขาว กุ้งแม่น้ำ หอยตลับ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ ปูม้า ปลาหมึกค่ะ ค่ะสำหรับความพิเศษของวัตถุดิบที่ร้าน KOONGTUNG ใช้นะคะก็จะเป็นวัตถุดิบคัดไซส์ค่ะอย่างตัวกุ้งนะคะเราก็จะใช้ไซส์ใหญ่พิเศษนะคะนี่ค่ะเป็นไซส์32-30 ตัวโลต่อวันเลยนะคะแล้วก็ส่งสดหน้าสาขาทุกๆวันค่ะจากฟาร์มพันธมิตรของเราเองค่ะเพราะฉะนั้นรับประกันความหวานความหอมของตัวกุ้งนะคะสดใหม่แน่นอนค่ะ เมนูอื่นๆนะคะนอกเหนือจากชุดรวมซีฟู้ดนะคะเราก็จะมีเมนูใหม่ค่ะที่เพิ่งออกมานะคะให้ลูกค้าได้สะดวกสบายมากขึ้นสำหรับการทานที่บ้านหรือว่าจะ Delivery ทานบนรถก็ได้นะคะจะมีนี่ค่ะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะคะสูตรเฉพาะของร้าน KOONGTUNG เราดองแล้วก็เคี่ยวน้ำดองมากกว่า 48 ชั่วโมงนะคะนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นกุ้งถัง mini box ค่ะจะเป็นกุ้งแกะเปลือกพร้อมทานนะคะวิธีการทานเราก็จะง่ายๆค่ะเราทานคู่กับสาหร่ายแล้วก็ข้าวสวยค่ะเสิร์ฟคู่กันแล้วก็มีน้ำจิ้มให้เลือก2สไตล์นะคะเป็นน้ำจิ้มแดงค่ะอันนี้ทานกับกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็น้ำจิ้มสูตรเขียวนะคะเป็นน้ำจิ้มที่ทานกับ KOONGTUNG ค่ะก็ถ้าอย่างเป็นชุด KOONGTUNG ปกตินะคะเราก็สามารถที่จะแกะเปลือกแล้วก็ทานคู่กับข้าวกับ corn cheese ได้เลยนะแต่ถ้าเป็น2ตัวนี้เมนูใหม่ของเรานะคะเรามีวิธีทานที่แปลกใหม่กว่านั้นค่ะคือลูกค้าทานเหมือนซูชิเลยนะคะนี่ค่ะเราจะมีสาหร่ายเกาหลีนะคะข้าวสวยโรยงานะคะไม่ยากเลยค่ะเหมือนทานเป็นคำๆอิ่มพอดีเลยค่ะนี่ค่ะก็แค่เอาข้าวนะคะวางบนสาหร่ายนะคะแล้วเรานะคะก็จะหยิบกุ้งค่ะอันนี้นะคะเราก็จะผ่าแบบผีเสื้อนะคะเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดกุ้งอย่างดีนะคะให้น้ำดองมันเข้าสูตรนะคะวางโปะลงไปนะคะบนสาหร่ายเอาหางออกเล็กน้อยนะคะและนี่ค่ะขาดไม่ได้เลย น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะอันนี้จะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านนะคะตัวนี้นะคะเราก็ใช้วัตถุดิบสดเหมือนกันค่ะทำวันต่อวันนะคะเพียงเท่านี้นะคะเอาเข้าปากนะคะรับรองว่าอิ่มอร่อยแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับเมนูต่อไปนะคะจะเป็น corn cheese ค่ะตัวนี้จะเป็นข้าวโพดชีสนะคะสูตรพิเศษของทางร้านชีสนะคะเป็นชีส homemade ที่เราทำกันเองค่ะแล้วก็เมนูอีกตัวหนึ่งนะคะที่แนะนำจะเป็นตัว cheese ball ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่เด็กๆชอบทานค่ะถ้าดึงออกมานะคะก็จะยืดได้แบบสนุกสนานกินกันได้ทั้งครอบครัวค่ะตัวชุดรวมซีฟู้ดตัวนี้นะคะมีราคาทั้งหมด3แบบนะคะจะมีราคา399 499แล้วก็599นะคะเซตหนึ่งทานได้ประมาณ 2-3 ท่านนะคะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ mini box นะคะตัวนี้ก็จะเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยแล้วก็สาหร่ายนะคะราคา189 บาทค่ะเป็นโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะตัวนี้กุ้งดองซีอิ๊วนะคะก็จะเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยแล้วก็สาหร่ายเหมือนกันค่ะราคาเพียง179 บาทค่ะ corn cheese นะคะราคาเพียง55 บาทค่ะและตัวนี้ cheese ball นะคะราคา79 บาทค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่นะคะแล้วสนใจอยากทาน KOONGTUNG นะคะสามารถสั่งได้ทั้ง6สาขานะคะผ่านทางช่องทางนะคะแฟนเพจนะคะ LINE หรือว่า Facebook IG นะคะแค่ search คำว่า KOONGTUNG นะคะก็จะสามารถเจอได้เลยค่ะสำหรับ Delivery ก็จะผ่านทุกแพลตฟอร์มนะคะ LINE MAN Grab Gojek Robinhood นะคะก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้ค่ะค่ะก็สำหรับลูกค้านะคะถ้าอยากทาน KOONGTUNG เจ้าแรกในเมืองไทยนะคะรสชาติรับรองว่าเราคุณภาพพิเศษแน่นอนแล้วก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบอาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกโขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่านที่เคารพ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี
โอ้โห เห็นของอยู่ตรงหน้าผมนะคิดถึงตลาดขึ้นมาทันทีครับวันนี้ครับผมจะพาไปทัวร์ทั่วตลาดที่ไหนไปชมกันเลยครับ
ยกโขยงยกขยี้ก็กลับมาสร้างความสุขให้กับคนไทยในยามเช้ากันแล้วละค่ะสำหรับช่วงนี้มาช่วยบรรเทาความทุกข์แก่คุณผู้ชมเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ และสำหรับตลาดเช้าที่เราพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยว และทำความรู้จักกันแบบทิปๆในวันนี้ได้แก่ ตลาดสดคลองวานตลาดเช้าๆของหมู่บ้านคลองวาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะสำหรับตลาดแห่งนี้จะค้าขายกันตั้งแต่เช้ามืด จนถึงแค่ประมาณไม่เกิน8โมงเช้าก็จะเก็บกันหมดแล้วนะคะ ในตลาดแห่งนี้มีสินค้าไม่เยอะมาก แต่ว่าที่น่าสนใจก็จะเป็นอาหารทะเลสดๆจากเรือประมงพื้นบ้านที่นำมาขายกัน ใครอยากเห็นวิถีชีวิตของคนในคลองวานยามเช้าๆเชิญได้เลยที่ตลาดแห่งนี้นั่นเองค่ะ และเวลานี้ก็ถึงเวลาที่เชฟปึงจะทำเมนูความอร่อยจากปากซอยให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้ว แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรบ้างนั้นหาคำตอบกับเชฟปึงกันได้เลย
สำหรับเมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยวันนี้ของผม เป็นเมนูง่ายๆ เครื่องปรุงหรือส่วนผสมก็หาง่ายๆครับ วันนี้เป็นเมนู ไก่สะเต๊ะสุกี้ยากี้ครับผม ส่วนผสมของผมก็มีเนื้อไก่ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ใช้เนื้อสันในครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้ ยากี้ครับวันนี้สำหรับวันนี้ผมชอบเผ็ดน้อยก็เลยใช้สูตรกวางตุ้งครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ แล้วก็มีส่วนผสมก็งาครับผม แล้วผักนี้ผมก็มีผักกาดขาว ผักบุ้ง ต้นหอม ขึ้นช่ายเป็นผักเบสิกของสุกี้ยากี้เลยครับ แต่สำหรับวันนี้ผมก็จะมาฉ่ากับน้ำมันเพื่อเป็นเครื่องเคียงของ ไก่สะเต๊ะสุกี้ยากี้ของผมครับ ก่อนอื่นผมก็หั่นไก่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ปุ๊บอันนี้ผมก็เครื่องปรุงผมก็ไม่มีอะไรครับก็มี เนื้อไก่ที่ผมหั่นเตรียมไว้แล้วแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้เท่านั้นเองครับ แล้วก็อันนี้งาครับสำหรับวันนี้ผมใช้งาขาวกับงาดำครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงสับของผมครับ อันนี้ง่ายๆครับผมก็จะมาขยำเนื้อไก่กับซอสสุกี้ยากี้ครับผม ให้มันเข้าเนื้อครับผม ถ้าจะเพิ่มความอร่อยมากกว่านี้นะครับควรจะหมักไว้ข้ามคืนเลยนะครับ ทำให้ซอสสุกี้ยากี้เนี่ยจะซึมเข้าไปในเนื้อไก่เลยครับหลังจากผมทำเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะเสียบไม้ครับ อันนี้เป็นเมนูง่ายๆครับเราสามารถเสียบได้เป็น เสียบเตรียมไว้เป็น10 20หรือ100ไม้เลยครับผมแล้วก็แช่แข็งได้เลยนะครับ อันนี้มีน้ำจิ้มสุกี้ครับ กินไม่จำเป็นต้องกินน้ำหรือกินแห้งวันนี้กินได้หลายอย่างเลยครับ อันนี้ถ้าไม่ชอบไก่จะเปลี่ยนเป็นหมูก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็เสียบไม้เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะนำลงไปย่าง นี่ย่างธรรมดาเลยครับผม อันนี้ปกติถ้าย่างไก่ สเต๊ะนะครับมันจะหมักทั้งขมิ้นทั้งหลายอย่างเครื่องปรุงหลายอย่างครับผม แต่อันนี้สำหรับถ้าเป็นสุกี้ยากี้อันนี้นะครับผมแค่ใส่น้ำจิ้มสุกี้ยากี้อย่างเดียวครับผมรสชาติได้เหมือนเดิมเลยครับ ไก่สเต๊ะสุกี้ยากี้ของผมวันนี้ผมก็จะแนมด้วยเครื่องผัดของมันครับผมวิธีทำของผมก็คือง่ายๆครับเอาไปผัดกับน้ำมันร้อนๆหรือเรียกว่าฉ่าน้ำมันครับผมกระทะร้อนแล้วครับผมก็จะใส่น้ำมันครับ ครับผม อันนี้เรียบร้อยแล้วครับผม
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เรียบร้อยแล้วครับเมนูง่ายๆจากเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยวันนี้ของผมวันนี้เป็นเมนู
ยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบ
ไก่สเต๊ะสุกี้ยากี้ครับผม วิธีทำก็ง่ายครับวัตถุดิบและเครื่องปรุงก็หาได้ง่ายครับผม
ยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่านที่เขายกใหญ่ตื่นแต่เช้าเราไป
มีน้ำจิ้มสุกี้ยากี้ขวดเดียวทำได้หลายเมนูเลยครับ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40
นี่เป็นสูตรเด็ดนะครับที่ ร้านอาหารใช้ทำกันนะครับ บางคนคิดว่าเอ๊ะทำไมเป็นชิ้นสวยงามนะครับก็ต้องมีเคล็ดลับก็คือคลุกแป้งสาลีใช่ไหมครับ
บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
พอสุกเป็นสีเหลืองทองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสาม
ขึ้นได้เลยนะครับ
อันนี้ผมก็จะมี
สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
หอมแดงครับ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วย
ใส่ครับหอมแดง
แล้วก็มะนาวหั่นชิ้นๆเลยครับที่เหมือนลักษณะเหมือนกินเมี่ยงคำเลยนะครับ
กันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบ ยกขยงยกเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป
อ๋อ
ยกขยี้ตี 4:40
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตร KOONGTUNG ตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
กลับเข้าสู่ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงนะครับผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มอยู่กับเชฟปึงอีกเช่นเคยครับสวัสดีครับ
ครบ
สวัสดีครับ
นี่เชฟปึงครับวันนี้เมนูอะไรครับ
วันนี้เป็นยำสมุนไพรปลาทอดครับ
ยำสมุนไพรปลาทอดนะครับวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
ครับผม วันนี้วัตถุดิบผมก็ใช้เป็นปลาทับทิมครับปลาที่หาง่ายๆครับแล้วผมสามารถซื้อมาเก็บไว้ในช่องแข็ง freezer ได้สบายเลยครับ เก็บไว้ได้นานครับ
คือ ในช่วงโควิด -19 นะครับที่เราจะต้องรักษาระยะห่างกันเอาไว้นะครับผมอยู่กับเชฟปึงนะครับแต่ว่ารักษาระยะห่างเอาไว้ขออนุญาตคุยผ่านมอนิเตอร์กับเชฟปึงก็แล้วกันนะครับ
ครับ
วัตถุดิบมีเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มเลยครับ
ครับผม วัตถุดิบของผมวันนี้ผมก็มี มะม่วงครับ หอมเจียวครับกระเทียมเจียว หอมแดงถั่วลิสง ข่าครับ
ครับ
กระชายครับตะไคร้ครับแล้วก็มะนาวครับและวันนี้ที่ขาดไม่ได้น้ำยำของผมผมใช้อย่างง่ายๆครับกี่ครั้งกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิมครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
นี่
กี่ครั้งกี่ครั้งรสชาติผมแน่นอนอยู่เสมอเลยครับ
ทีเด็ดเลยนะครับ
ก่อนอื่นผมก็จะเอาปลาลงไปทอดก่อนครับ ผมก็จะเอาปลาผมก็จะไปคลุกกับแป้งฝุ่นก่อนคลุกนี่ผมไม่ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยก่อน แล้วก็น้ำมะนาว แล้วก็มาคลุกกับแป้งสาลีลงไปทอดครับ
ต้องใส่น้ำมะนาวลงไปด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผมดับกลิ่นคาวครับ
อ๋อ
ครับผมอันนี้ผมก็จะเอา
นะครับมีเคล็ดลับนะครับ
หัวปลากับ ก้างปลานี้ไว้ตกแต่งครับ
อ๋อเราลงไปก่อนเลยนะ
ครับผม
ครับอันนี้เราไว้ตกแต่งนะครับเพื่อกลับมาให้มันเป็นคงรูปของตัวปลาอยู่
ครับ ใช่ครับผม
นี่นะครับมีวิธีการจัดการนะครับวิธีการวางปลาให้สวยงามด้วย
ครับผม
นะครับ บอกหมดทุกสูตรเลยครับทุกเคล็ดลับนะครับไม่หวงเลยนะครับและทีเด็ดนะครับอยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดตราพันท้ายครับผม
ครับ อันนี้ปลายังไม่หายใจอยู่ครับ
ฮะปลาตายแล้วครับ
ปลา ยังครับหายใจทั้งปากครับตอนนี้
โอ้หายใจพังงาบพังงาบ หลังจากนั้นก็เนื้อลงมาทอดถูกต้องไหมครับ
ครับผม
อ๋อต้องใส่มะนาวลงไปด้วย
อันนี้มะนาวดับกลิ่นคาวครับ
ครับ มะนาวนี่ช่วยให้ เนื้อปลาเนี่ยฟูขึ้นไหม
ไม่ช่วยดับกลิ่นคาวครับผมสำคัญคือดับกลิ่นคาวด้วยครับผม
คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับตามมาตรการนะครับก็ล็อกดาวน์ให้คุณผู้ชมอยู่กับบ้านนะครับที่สำคัญเลยนะครับ เมนูซ้ำๆเราก็ทานกันจนเบื่อแล้วนะครับเราก็เลยแนะนำเมนูอร่อยๆเด็ดๆให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับแล้วก็ลองทำตามดูเป็นเมนูง่ายๆนะครับไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่คุณมี ทีเด็ดของเรานะครับน้ำจิ้มพันท้ายนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสุกี้สูตร KOONGTUNG น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงโอ้โหอร่อยแน่นอนครับ เชฟปึ้งครับ
ครับ
ปลานี่เราทอดสุกไว้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ทอดสุกเลยครับผม อันนี้เวลาทอดคลุกแป้งสาลีเนี่ยมันทำให้เนื้อปลาทอดแล้วมันไม่เละมันจะคงความเนื้อเป็นชิ้นๆของมันครับ
อ๋อ
ถ้าเราไม่ใส่มันจะมีเพราะว่าแป้งเนี่ยมันจะดูดซับน้ำหรือความชื้นในตัวปลาออกมา
อ๋อ
ครับผม
แล้วก็ทำให้เป็นชิ้นสวยงามนะครับเพราะว่าเรามีแบบ
ใช่ครับผม
เราเคลือบแป้งไว้อยู่
ใช่ครับ
นะครับถ้าเราไม่มีแป้งเนี่ยพอทอดไปจะแตกแน่นอน
เนื้อมันแตกแล้วก็มันจะไม่แข็งครับ
ครับ นี่เป็นสูตรเด็ดนะครับที่ ร้านอาหารใช้ทำกันนะครับ บางคนคิดว่าเอ๊ะทำไมเป็นชิ้นสวยงามนะครับก็ต้องมีเคล็ดลับก็คือคลุกแป้งสาลีใช่ไหมครับ
ครับผม
พอสุกเป็นสีเหลืองทองใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับผม
ขึ้นได้เลยนะครับ
อันนี้ผมก็จะมี หอมแดงครับ
ใส่ครับหอมแดง
แล้วก็มะนาวหั่นชิ้นๆเลยครับที่เหมือนลักษณะเหมือนกินเมี่ยงคำเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ถั่วลิสงครับ แล้วก็ขิงครับ แล้วก็กระเทียมครับ ตะไคร้ครับ แล้วก็พริกขี้หนูครับผมเผ็ดตามใจชอบเลยครับ แล้วก็ข่าครับ และที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้กระชายครับ
อืม
กระชายนี้สำหรับกระชายเนี่ยผมได้นำไปลวกก่อนล่วงหน้ามาแล้วเพราะว่าปกติแล้วกระชายนี่ควรจะทานสุกมากกว่าดิบครับ
อ๋อกระชายก็ต้องนำไปลวกก่อน
ครับผม ใช่ครับ
นะครับแล้วพวกเครื่องเคียงพวกกระชายเนี่ยโอ้โหช่วย
สมุนไพรล้วนๆเลยครับแล้วอันนี้ผมก็ใช้มะม่วงเปรี้ยวครับมะม่วงดิบเปรี้ยวครับ
คลุกเคล้ารวมกันไปเลย
คลุกเคล้ารวมกันครับ ต่อจากนั้นง่ายๆครับผมก็ใช้น้ำจิ้มครับซีฟู้ดครับ
นี่
ตาพันท้ายนรสิงห์ครับ อันนี้ยำกี่ครั้งก็รสชาติเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนครับ
สำคัญมากๆนะครับกับการที่ทำแล้วรสชาติจะคงที่นะครับ
ครับผม ครับผม
เราได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจากพันท้ายนะครับ ก็ทำให้รสชาติของคุณเนี่ยคงที่ทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับ
ครับผมก็จะเอาเนื้อปลาที่ผมเสด็จน้ำมันมาวางเรียงครับ อันนี้จะใช้ปลาอะไรตามใจชอบเลยนะครับ
ครับผมปกตินะครับก็เราจะไปทำกันที่ตลาดนะครับก็วัตถุดิบก็มาจากตลาดสดๆเลยนะครับแล้วก็ทำกันสดๆโดยเชฟปึงนะครับเราก็จะมีพ่อแม่พี่น้องแบบ ยืนดูให้กำลังใจเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรามีนมหนองโพแจกให้ด้วยแต่ตอนนี้นะครับเนื่องจากที่มาตรการโควิด -19 กำลังระบาดแบบนี้นะครับเราไม่สามารถเดินทางที่ตลาดได้นะครับก็เลยไม่สามารถแจกนมหนองโพได้โอ้โหเอ้ยผมสัญญาเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเจ้าโควิดเนี่ยหมดไปเมื่อไหร่นะครับผมจะนำนมหนองโพไปแจกพ่อแม่พี่น้องตามตลาดอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โห เพอแป๊บเดียวนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ
อันนี้ผมก็เอาน้ำยำราดบนตัวเนื้อปลาที่ทอดแล้วครับ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายผมก็ใช้หอมเจียวครับ
โอ้ยเพิ่มความหอม
ครับผมหอมเจียวครับผม
นะครับ เป็นอัน
กระเทียมเจียวครับ
ยังไม่เสร็จนะฮะ
ยังไม่เสร็จครับผม หอมเจียวกระเทียมเจียวนี่สามารถทอดได้เยอะๆแล้วเก็บไว้ได้นานครับไม่เสียครับ
กระเทียมเจียว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนู
ยำสมุนไพรปลาทอดครับ
นี่
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบ ของอร่อยทั่วแผ่นดินไทย ยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
โอ้โหน่ากินมากๆนะครับยำสมุนไพรปลาทอดโอ้โห ดูครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าทางปลาเนี่ยแหงนอยู่อย่างนี้ถ้าทางจะเมื่อยหน้าดูนะครับ <laughs> คุณผู้ชมครับทำง่ายๆครับทำตามได้เลยนะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับที่ให้ผมและเชฟปึงได้มีโอกาสทำเมนูอร่อยๆแนะนำคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเชฟปึงด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับและครั้งหน้านะครับผมและเชฟปึงจะทำเมนูอะไรเด็ดๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่าลืมติดตามชมครับในรายการยกโขยงยกขยี้ ตี 4:40 เวลาเดิมครับผมวันนี้ผมและเชฟปึงต้องไปกันก่อนครับสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ไป
ครับ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40